สวัสดีเพื่อนๆคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ nuetae Channel นะวันนี้อยู่เกม Path of Exile ภาคที่2นะในคลิปนี้ครับผมจะมาสอนวิธีการทำ skill gem slot ที่4นะครับแบบงบประหยัดนะเพราะว่าตัวสล็อตที่4นะครับหลายๆคนที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยเพิ่งขึ้น End Game นะครับอาจจะยังมีงบประมาณไม่เพียงพอในการซื้อตัว Greater Jeweler มาเจาะสล็อตที่4นะครับคลิปนี้ก็เลยทำให้เพื่อนๆที่สามารถทำ skill gem slot ที่4ได้โดยใช้งบประมาณจำกัดนะครับก็วิธีการง่ายมากครับวัตถุดิบที่เราต้องใช้ก็คือมี skill gem นะที่เราต้องการนะครับในการทำช่องที่4แล้วก็ใช้ Wall Off นะครับตรงนี้แล้วก็ใช้ตัว Laser Jeweler ครับเจาะช่องที่3เพิ่มขึ้นมานะหลักการก็คือเราต้องเจาะ ตัวช่องที่3ก่อนแล้วก็ใช้ Wall Off นะครับอัดเข้าไปถ้าเกิดว่ามันติด สุ่มได้เป็นช่องที่4ขึ้นมาก็คือสำเร็จนะครับแต่ถ้าไม่ติดก็มันจะติด corrupt ไปนะแค่นั้นเองนะครับโอเคไปดูกันเลยครับวิธีการง่ายมากนะครับ ก็กดคลิกขวาไปครับยัดเข้าไปจะเห็นได้ว่าช่องตรงนี้เป็น3ช่องแล้วใช่ไหมครับ แล้วจากนั้นเราก็เอา wall off ครับยัดเข้าไปครับ ปึ้งถ้าอย่างเงี้ยก็คือ corrupt เห็นไหมฮะอันนี้ก็คือใช้ไม่ได้นะครับเอาล่ะต่อครับผมจะยัดเข้าไปเลยนะตรงนี้3ช่อง นะครับ เนี่ยเผื่อใครดูไม่ชัดนะครับเนี่ยให้ดูนะครับเป็น3ช่องแล้วนะครับแล้วก็โอเคยัด wall off เข้าไปครับ โอ้อันนี้ corrupt เหลือ2ช่องเลยหนักมาก ใส่เข้าไปต่อครับแม่ยังไม่ติดนะครับ อีกทีหนึ่งยังไม่ติดนะครับโอ้โห เอาละต่อครับผม โอ้โหยังไม่ติดนะฮะ คลิปนี้สนับสนุนโดย GameStation Topup ร้านเติมเกมราคาน่ารักบริการรวดเร็วปลอดภัย 100% เอาล่ะมาลองกันต่อนะครับ ใส่เข้าไปเลย เอาล่ะแล้วก็ใส่ wall off ครับ ยังไม่ได้ครับ3รูเหมือนเดิม นี่ครับได้แล้วครับ4รูครับเรียบร้อยครับทุกคนนี้ก็จะมีคำถามตามมานะครับว่า พอตัว skill gem ตรงนี้เป็น corrupt ไปแล้วเนี่ยมันจะสามารถ up level ได้หรือไม่นะครับคำตอบคืออัพได้นะครับทุกคนเนี่ยให้ดูนะอันนี้ skill gem ผมเลเวล15นะครับอันนี้ที่บวก2เนี่ยมันบวกจากอาวุธผมนะ ก็ผมจะทำการ up level ขึ้นมานะครับเป็น19นะครับนี่ ลองเลยครับกดคลิกขวานี่ครับปุ๊บ มีขึ้นตรงนี้แล้วครับ Figure Strike ครับนี่จากเลเวล15เป็นเลเวล19ครับกดอัพเลยครับ ปิ้งนี่ครับผม เนี่ยครับตัวนี้เป็นเลเวล21เรียบร้อยนะครับเพราะว่ามันบวกมาอีก2นะ โอเคครับก็ หวังว่าคลิปนี้ครับจะมีประโยชน์นะครับในการทำตัว slot skill gem ที่4แบบประหยัดนะครับก็จะ ลดงบประมาณลงไปเยอะมากๆเลยนะตรงนี้นะครับก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าวันนี้เราไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย